ดาวราหูย้ายทำนายดวงชะตา 12 ราศี ในทางโหราศาสตร์นั้นมีคำกลอนกล่าวไว้ว่ามัวเมาทายราหู โดยดาวราหูถือเป็นดาวบาปเคราะห์ส่งผลเสียกับดวงชะตา ตามตำนานโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่าดาวราหูถูกสร้างจากผีขโมด 12 ตน จึงทำให้ดาวราหูมีกำลังเท่ากับ 12 และมีเลขประจำดาวเท่ากับเลข 8ดาวราหูเป็นดาวธาตุลม มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เป็นตัวแทนของเงา คือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ในทางที่ดีดาวราหูหมายถึงการที่มีปฏิภาณไหวพริบที่ดี เป็นคนฉลาดแกมโกง หรือมีเล่ห์เหลี่ยมทันคน สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี เป็นคนที่ชอบการแข่งขัน กล้าได้กล้าเสีย สามารถปรับตัวได้กับทุกสภาพแวดล้อม แต่ในแง่เสียคือการลุ่มหลงมัวเมากับกรอกเชื่อถือไม่ได้ เป็นคนชอบสร้างภาพหรือหลงตัวเอง โอ้อวด ชอบเอาชนะ ขาดสติ กระทำในสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมาย ไม่ถูกคุณธรรม ดาวราหูหมายถึงเงา ไม่มีรูปร่างตายตัว ไม่มีตัวตน จับต้องไม่ได้ ในแง่ของอาชีพอาจหมายถึงอาชีพในวงการบันเทิง อาชีพที่เป็นเกี่ยวข้องกับอาชีพสีเทา รวมไปถึงงานออนไลน์ งานต่างประเทศ งานที่ไม่มีชิ้นงานจริง เป็นดั่งเงา เช่นเดียวกับราหู ดาวราหูจะใช้เวลาโคจรในแต่ละราศีเป็นระยะเวลาประมาณ 1 ปีครึ่ง โดยตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม 2565 เป็นต้นไป จนถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ดาวราหูจะย้ายออกจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษ ซึ่งเป็นราศีของดวงเมืองและดวงโลก ในทางโหราศาสตร์ ดาวราหูจะย้ายมามีกำลังมากขึ้น เพราะที่ผ่านมาดาวราหูในราศีพฤษภมีตำแหน่งเรียกว่าตำแหน่งนิจ หมายถึงตำแหน่งที่อ่อนแอหมดกำลังไม่ส่งอิทธิพลกับดวงชะตา แต่เมื่อดาวราหูย้ายเข้าสู่ตำแหน่งราศีเมษจะเรียกว่าดาวราหู เป็นตำแหน่งเทวีโชค หมายถึงความโดดเด่นเป็นพิเศษในด้านเมตตามหานิยม การส่งผลให้คนเมตตารักใคร่โดยเฉพาะผู้ที่เป็นสตรีจะได้โชคลาภมากกว่าผู้เป็นบุรุษ ดาวราหูย้ายทำนายดวงชะตาชาวราศีมิถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายน ถึงวันที่ 16 กรกฎาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีมิถุน ดาวราหูสำหรับชาวราศีมิถุนหมายถึงตัวแทนภพสุภะ หมายถึงชื่อเสียงความสำเร็จโอกาสในการเดินทางไกล การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ความสำเร็จต่างๆในดวงชะตา ในช่วงก่อนวันที่ 30 มีนาคม 2565 ดาวราหูย้ายออกจากการทับดวงชะตาคนราศีมิถุน ทำให้หลุดพ้นจากความลุ่มหลงมัวเมา ทุกอย่างในชีวิตเริ่มเข้าที่เข้าทางและเริ่มเห็นแสงสว่างในชีวิต แต่ดาวราหูก็ยังอยู่ในมุมวินาศกับดวงชะตา จึงหมายถึงการเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในบ้าน การเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย การเปลี่ยนแปลงเรื่องการงาน มีการเดินทางไกล มีเกณฑ์การเดินทางบ่อยขึ้น เช่นการเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ บางคนไปอยู่ในสังคมที่ไม่คุ้นเคย ต้องมีการปรับตัว ชีวิตต้องย้ายไปอยู่ในที่ห่างไกล สถานที่ลับ ไม่ค่อยได้ติดต่อผู้คน นอกจากนี้เรือนวินาศหมายถึงเรื่องลับๆ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดมาก่อน และหมายถึงการเกิดขึ้นของศัตรูลับ มีความลับปิดบังซ่อนเร้น แต่ในแง่ดีคือการที่ได้รับการสนับสนุนแบบลับๆ ไม่เปิดเผยจากผู้ใหญ่หรือคนที่ทำงานด้วย คนรอบข้าง ดาวราหูเจ้าเรือนสุภะเป็นวินาศหมายถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาคนราศีมิถุนคงได้มีการทบทวนเป้าหมายชีวิต และมีการปรับเปลี่ยนเป้าหมายและวิธีการใหม่ๆ หลังจากวันที่ 30 มีนาคม 2565 เป็นต้นไป เมื่อดาวราหูย้ายเข้าสู่ภพลาภะ จึงถือได้ว่าดาวราหูส่งผลดีในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จ จะมีโชคลาภเหนือความคาดหมาย โดยเฉพาะเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศ การได้รับการยอมรับ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ความก้าวหน้าในการทำงาน และความสำเร็จในการที่จะทำงานต่างๆ ในชีวิต ซึ่งสิ่งที่ได้มาก็จะมีมาแบบฟุกๆ หรือมีลาภลอย เช่นตำแหน่งที่เคยคาดหวังไว้มานาน ก็จะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือให้ได้ตามที่ประสงค์ และยังมีโอกาสได้รับรางวัล ได้รับการโปรโมท ได้ชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไป ทำสิ่งใดก็จะมีความสำเร็จแบบคาดไม่ถึง ได้มาโดยง่าย คนทำธุรกิจค้าขายก็ได้ผลลัพธ์กำไรที่ดี ค้าขายประสบความสำเร็จ ได้การเงินและโอกาสที่จะมีโชคลาภ ได้ลูกค้าเพิ่มขึ้น แบบที่ไม่ได้ทันได้ตั้งตัว หรือคาดหวังไว้ นอกจากนี้ดาวราหูยังช่วยสนับสนุนในเรื่องโอกาสการเดินทางไปท่องเที่ยว การทำงาน การศึกษาต่อ การขยับขยายเรื่องของที่อยู่อาศัย การย้ายไปที่ไกลบ้าน ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ สำหรับคำแนะนำของชาวราศีมิถุนที่มีผลกระทบจากเรื่องของดาวราหูย้ายในครั้งนี้คือ ดาวราหูย้ายในครั้งนี้นำมาซึ่งโชคลาภความสำเร็จและชื่อเสียงให้กับคนราศีมิถุน ถือว่าให้ผลดีมากกว่าผลร้าย อย่างไรก็ตามดาวราหูอาจจะทำให้ลุ่มหลงมัวเมาเกินเหตุ ดังนั้นต้องระวังเรื่องของการหลงตัวเอง การยึดติดในชื่อเสียงความสำเร็จที่คนราศีมิถุนได้รับ จนเกินพอดี จนทำให้เกิดการอิจฉาริษยาหรือการสร้างศัตรูลับขึ้นมา ดังนั้นถึงแม้ว่าคนราศีเมถุนจะได้ประสบความสำเร็จมากเพียงใด ก็ขอให้รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนและวางแผนในระยะยาวสำหรับชีวิต เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการรับโอกาสดีๆที่จะมีเข้ามาในอนาคต สำหรับคำแนะนำในการทำบุญเสริมดวงชะตานั้น เนื่องจากดาวราหูหมายถึงเงา จึงควรทำบุญที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่าง เช่นการถวายปัจจัยเป็นค่าไฟถวายวัด การถวายหลอดไฟ หรือการทำบุญที่ให้แสงสว่าง ทำบุญเกี่ยวข้องกับการให้ทุนการศึกษา หาโอกาสไปถวายพระพุทธรูป หรือบูชาพระพุทธรูปปางโปรดอสุรินทราหูที่วัดโพเป็นต้น